นี่ เห็ดจะอ่อนแล้วค่ะเนี่ย เห็ดน้ำแป้งก่อน ไม่ใช่มันนะ งามนี่จีเจ้า โอ้ย สองหาง โอ้โห ตัวนี้ที่ว่าได้ ตัวแดงๆ นี่ แน่ สวัสดีเจ้า เจอกับแพงบรรยากาศกลางป่านะเจ้าเนาะ นี่ วันนี้แพงพาขึ้นดอยหลังบ้านนะเจ้า ก็หายไปหลายวันเนาะ เพราะนั่นก็เหมือนจะได้น้อย วันนี้มาลุ้นความกำหมานหรือเปล่า นี่พี่น้องแพงมาชุดแรกให้ได้เห็ดน้ำแป้งเอานี่เนาะ นี่เจอเห็ดน้ำแป้งเจ้า ไว้ได้ เดี๋ยวเห็ดดินมันเฮาน่ะ นี่แหมดอกอยู่ใกล้ๆนี่เจ้า เนี่ย นี่ เห็ดจะอ่อนแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้ปุ้นก็ปีนขาวๆนะพอแล้ว เห็นเขาขี้นะ เห็นแวบๆไกลๆ สามดอกละ เฮ้ย มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะเจ้านะ ไป ลุ้นตวยกั๋นกับแพงว่าจะได้นักได้น้อยจะได้เจ้า
เห็ดหยัง เห็ดข่าก่อ
โอ้ เห็ดข่าเจ้า เห็ดอันนี้ปี๋ตี้แล้วเนาะ เฮาแพงเอาไปนึ่งแล้วทำส้มอยู่ แต่ว่าลองทำแล้วมันบ่ค่อยมีคนกิ๋นเจ้า บ่ถูกปากไอ้น่ะ ไป นี่เห็ดน้ำแป้งเจ้าเนี่ย ดอกเฒ่าละ โอ้ บ่ได้ เฒ่าเปื่อย โอ้ย บ่ได้ ฮ้อง นี่ นี่เจ้า อันนี้เคยเห็นเหมือนเขาเก็บนะ เขาว่าฮ้องเป๋นเห็ดก็เห็ดขี้เถ้าก่อ เนี่ย ใช่หรือเปล่าพี่น้อง อันนี้แพงบ่เคยกิ๋น บ่เคยเก็บนะเนี่ย นี่ ขูดมาจะเป๋นแบบนี้ เห็ดขี้เถ้าหรือเห็ดเกลือก่อพี่น้อง เห็นเขาว่าลำๆนะ แต่แพงบ่เคยกิ๋นเจ้า อ่ะ ใผฮู้จักคอมเมนต์มาเด้อเจ้าเด้อ เดี๋ยวให้ปาดดูขาก่อน นี่ ขาจะเป๋นแบบนี้ มันจะมีก่อ มีหนอนก่อ มีหนอน แหมสักหน่อยได้เจ้า เนี่ย นี่ข้างในของขาจะเป๋นแบบนี้ จับมาจะเป๋นแบบนี้นะ แต่แพงคิดว่ากิ๋นได้นะ แต่แพงบ่มั่นใจ๋ แต่แพงตั๋วแพงบ่เอาเนาะเจ้าเนาะ อ่ะ ท่านใดตี้เคยเก็บเคยกิ๋น คอมเมนต์บอกกั๋นเด้อ นี่ขูดมาจะเป๋นแบบนี้ เดี๋ยวแพงจะล้างมือก่อนนะเจ้า นี่ เห็ดน้ำแป้งแหมดอกเจ้า โอ้ นี่ก็เห็ดน้ำแป้งนะเจ้า เห็ดน้ำแป้งก่อน บ่ใจ้ พี่น้อง เห็ดด่านหรือเห็ดตะไคร้เจ้า ดอกน้อย เฮ้ย ตะปุตะปิ อันนี้เป๋นเห็ดแป้ง นี่ นี่ นะ ไปซุนมาได้ เฮ้ย เฮ้ย มาละ มาละ กี่ดอกสองดอก นี่ นี่ ดอกมันนะ งาม นี่จีเจ้า นี่ เห็ดดอกหมอกเจ้า ตระกูลเดียวกับเห็ดขมิ้นนะเจ้า อ๋อ จะมันแข็งอยู่เนาะ เห็ดขี้ไก่เดือน ดูแมงกัดไปละ
หายาก เห็ดนี่
โอ้ มา นี่พี่น้อง ได้จะปาพอเอาเป๋นหน่อไร่นะ เนี่ย อยากกิ๋นแก๋งหน่อไร่เจ้า นี่ก็ล่ะ เฮ้ย นี่ นี่ พี่น้อง นี่เป๋นหน่อกิ่งเจ้า อึ๊บ นี่ นี่ หน่อน้อยๆ เนี่ย เนี่ย มีอีกไหม นั่น นี่ ไม่เนื้อก่อนนี่ แข็ง แข็ง โอ้ย นี่ นี่ บ้านแพงนี่เจ้า หน่อ เปิ้นฮ้องหน่อมันต๋ายซางไปเจ้า หลายปี๋ละ นี่ถือว่ามันก่ำลังเริ่มนะเจ้า หน่อนี้ถือว่างามแล้วแหละ มีดใหญ่หน่อย ถือขาวเลยเนาะ นี่ ข้างล่างนี่เห็นเจ้า ตุบหนักนี่นะ แข็งมาโตนเนาะ จะลำน้อยๆ เนี่ย เอาเยอะ นั่นแหละเขาจะได้กิ๋น กิ๋นกิ่งมัน หน่อน้อยๆ โอ้โห หน่อนี่ อันนี้ โอ้ แต่มันน้ำมันใหญ่ ปะตุบ <laughs> โอ้ย หน่อมา หน่อไร่ก็ได้เจ้า ลำใหญ่ๆ ก็บ่มีเจ้า มันบ่ติด อย่างนั้น เห็ดด่านกับนี้ แม่นหรือเปล่า ว้าย เห็ดด่าน ดอก เดี๋ยวมันแห้งเจ้า อากาศมันแห้ง ดอกมันบ่เปื่อย แต่คือแบบความแห้ง ไปใส่แกงหน่อเนี่ย
จับพอดีเนาะ
มีหลายตำนะพี่แค่นี้ หาดเจ้า ก็เปิ้นฮ้องว่าเห็ดห่านเหลือง เห็ดนี่ก็อันเนี้ย ถ้าเป็นหาดแบบหาดยางที่มันข้างใต้มันแบบว่าทีๆ นี่จะเอา ไม่บอก อันนี้มันจะออกหื้นเจ้า เห็ดเลย เห็ดแดง บ่ได้เป็นฮาเจ้า เห็ดชนิดนี้นะเจ้าเนาะ บางทีเราอาจจะเคยกิน เห็ดแดงน่ะ กินได้ แต่ว่ามันเป็นราเจ้า กินบ่ได้เต้ากับเห็ดพิษนะเจ้า มันแป้ง โอ้ กึ่งดอก นี่ เดี๋ยวนี้เจ้า นี่ ตอนนี้น่าจะขาวนะเจ้าอี้นะเจ้า นี่แหละ โอ้ แบบนี้นะเจ้า เหมาะ แบบนี้แหละ ขาวเลยแหละ โอ้ย จิ๋วเฮ้ย โน่นหนังนี่ ไงจ๊ะ เจ้าสอง นี่ โน่ หมด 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 เฮ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ แข็ง สองหาง แน่นอน ในดินละ ไปแกงก่อนเนาะ หาเจอยัง
เห็ดขมิ้น
เห็ดขมิ้น โอ้ อุ้ย ดอกถือว่าไส้สวยด้วยแหละ ดอกงาม นี่ดอกเจ้า เนี่ย จับพอดีใส่แกงเนาะ ก่อนนี่ ก่อนนี่ล้อมใหญ่ๆ เนาะ นี่เรากินเจ้าพี่น้อง เนาะ ตุ๊บนะ นี่ข้างล่างอันเจาะไปพอกัน โอ้ย นี่ครับ หน่อน้อยๆนะเจ้า แพงจะเอาไปแกง นี่เป็นหน่อตา เดี๋ยว หน่อนี่ โอ้โห หน่อแล้วเจ้า <laughs> ไปเลยเนี่ย หน่อน้อย โอ้ นี่ไหนวะ ขมิ้นก่อ ขมิ้นเจ้า นะ เอาพอก่อนนี่เลย นี่ก็ มีขัน มีกิ่งนะเจ้า เออ นี่ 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 หน่อไม้คาย คายแต่น่ะ ตอนนี้นะ กายเลยแหละ นี่ขึ้นดอยมาหา ตั้งใจมาหาเห็ดวันนี้นะเจ้า นี่ดูผลงานใกล้ๆนะเจ้า ก็จะส่วนมากก็จะเป็นเห็ด มันก็เห็ดดินน้ำแป้งเนาะ หรือเห็ดดินน่ะ เห็ดดาแม่น้อย อันนี้ดอกเฒ่าแต่มันแห้งเด้อ เลยเอามา แล้วก็ไปเอาหน่อไม้ไร่เจ้า นี่หน่อไม้ไร่กะหน่อน้อยๆนะเจ้า นี่หน่อจิ๋วๆแบบนี้ นี่ เอาใบยาวๆนิดหน่อยนะ ตั้งใจว่าจะเอาไปแบบตุ๊บๆเจ้า ถ้าหน่อลำเล็กๆแบบเนี้ย ตุ๊บๆ เป็นหน่อไม้ไร่ กูจะได้แพงยังไม่ได้กินเลยนะเจ้า ปีนี้หน่อไม้ไร่นะ ครั้งแรกของปีที่จะได้กินเลยเจ้า คิดว่าแกงหน่อใส่เห็ด แต่จะจับพอดีนะเจ้า กินมาตอนนี้นะ เหมาะๆนะเจ้า ปะ ตอนนี้แพงก็กำลังจะลงดอยแล้วเจ้าเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะเจ้า นะ เห็ดก็หลงฤดูเนาะ เห็ดกับมีแหละนะ อากาศมันฮ้อนๆนะเจ้า เห็นอากาศมันแดดมันฮ้อนห้าวมาสัก 2 วัน 3 วันเนี่ย แพงก็เลยลองขึ้นมาดอยนี่ดูนะเจ้า เพราะว่าดอยนี่มันจะมีหน่อไม้ไร่ แต่ว่าหน่อบ้านแพงอ่ะ มันก็ฮ้อมันต๋ายซางไป 2-3 ปีละ นี่มันกำลังขึ้นลำเล็กๆนะเจ้าเนาะ กำลังขึ้นใหม่ กำลังเริ่มต้นนะเจ้า ลำน้อยๆอยู่ ยังบ่ใหญ่เตี้ย อ่ะ แต่ก็ถือว่าพอเฮาได้กินนะเจ้า ไป เดี๋ยวเฮาเมือบ้านไปแกงกันเจ้า นี่เจ้า แพงมาเจอมะเดื่อป่า มะเดื่อดินเนาะ หรือว่าบ่านอดกับบ้านเฮาเนี่ย นี่ก็ถือว่าหน่วยใหญ่นะ เนี่ย เอาตี้มันนั่นเนาะ อุ้ย ธรรมชาติเนาะ เนี่ย รสชาติจะแบบเปรี้ยวๆ อมหวานเลยพี่น้อง ถ้ามีพริกเกลือนะเหมาะมากเลย เดี๋ยวก่อนนะ เจ็ดสักหน่อย ผลไม้ป่า เนี่ย มีดบ่คมเลย เนี่ย แน่ เอา หวานอมเปรี้ยวนิดๆ หอม อร่อย เดี๋ยวไปจนพะเนาเนี่ย มาเฮาต้องเลือกตี้มันนั่นหน่อยเด้อ เนี่ย มันแลบมันน่ะ เสียดายเนาะ ผลไม้ป่า ปกติหาทานได้ยากนะเจ้า หลายมาละ จะเอาไปกิน โอ้ย พอละ เสียดายเนี่ย เอามาจ้าเนาะ นี่ จับตี้ เอาก็เอาตี้หน่วยมันนิ่มๆนะเจ้า สุกล้ำก็บ่ได้ เอ็งก็จับแล้วมันนิ่มๆหน่อย โอ้ย เละหมด โอ้ย เสียดาย ถ้ามาจับแบบนั้นหน่อยนี่เหมาะมากเลยอะ ปีนี้มันเฮาขึ้นดอยล่านะเจ้า ปีนี้นะ เพราะปีแล้วมาเนี่ยเฮามาช่วงตี้มันก่ำลังแบบหน่วยหนุ่มเนาะ บ่ตันได้สุก ปีนี้คือมาแต่บ่แก่ นี่ อุ้ย มันคัด ตัวนี้ถือว่าได้ ตัวแดงๆ บ้านแล้วเจ้า นี่ อันนี้เป๋นมะนอดเนาะ นี่ ผลงานเฮา หน่อไม้กับเห็ดเจ้า มุนอุ้ยตุ้ยเหรอ จะแกงมาตอนนี้ นั่น พอแล้ว ที่มันอย่างนั้นนะ ไปปล่อยมันแล้ว มันอย่างนั้นเจ้า ฮะ ว้าว เตาเจ้า นี่ เตาหม้อเลย อันนี้จับ เตายายมอนนะ ก่ำลังใส่ขี้เหอะขี้หญ้าเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาจะแกงหน่อสู่อีกเหรอ กิ๋นมาตอนนี้นะ ไป